ลองทำ おにぎり ครั้งแรกนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็เลยว่า นี่เป็นการหุงข้าวญี่ปุ่นครั้งแรกนะคะ กับการลองทำ おにぎり นะคะ เดี๋ยวเราไปซาวข้าวกันนะคะ เพราะเขาบอกว่าให้ทำการซาวข้าวนะคะ แล้วก็แช่ข้าวเอาไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วถึงค่อยหุงนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปซาวข้าวกันค่ะ หลังจากซาวข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งแช่ข้าวเอาไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วระหว่างการแช่ข้าว สามสิบ นาที เดี๋ยวเราไปทำไส้ของ おにぎり กันดีกว่าค่ะ
นะคะก็จะเป็นไส้ปูอัดไข่กุ้งนะคะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำสลัดครีมนะคะ
การหุงข้าวญี่ปุ่นครั้งแรกนะคะ และแล้วมันก็แฉะนะคะ
นี้นะคะก็คือข้าวญี่ปุ่นนะคะ ที่เราหุงเป็นครั้งแรกนะคะ ก็บอกเลยว่ามันแฉะนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลองทำ おにぎり แบบที่เราน่าจะทำได้ในครั้งแรกนะคะ ลองดูนะคะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองผสมนะคะ น้ำปรุงรสซูชินะคะ เพื่อให้ข้าวมีรสชาติที่ดีนะคะ ลองดูนะคะ おにぎり おにぎり ทำเองครั้งแรกอะค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ใหญ่ในการทำ おにぎり ครั้งแรกนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะこれはおにぎりですこれはおにぎりですこれはマンゴですนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวลองเอาไปให้เขาชิมกันดูค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ